มื้อแลงนี่กินหมูกะทะอีกมื้อแลงนี่เนาะ
กิน
เสียดายเด้พี่น้องบ่ได้แวะกินน้ำเนาะ
ใช่ใช่แล้วบ่นี่นะน้องสายฟ้า ใช่นี่แล้วบ่ใช่เลยเป็นหนี้ไผเอ้ย
ใช่แล้วใช่เบิดทุกคืน
<laughs>
เมื่อคืนนี่ก็ใช่แล้ว
ใช่แล้วบ่
ใส่นี่อันอาบน้ำหรือบ่
มาตัวอีกบ่จัก
ใช่แล้ว
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อบ่าวอยู่ถามมันยังเห็น
ทางสร้างเพิ่นก็กำลังเริ่มก่อเนาะ
ฝนปล่อยๆลงมาได้
มาไวไปไวได้สร้างเอ้ยมื้อนี้บ่ได้อยู่น้ำโดนเด้อ มาไวไปไวได้มื้อนี้ว่าบ่ได้อยู่น้ำโดนว่ะ <laughs> โดย พอดีพาเอาแน่พี่น้องทางเฮาก็ได้
คือกันแล้วเฮ็ดไปไว้แล้วบ่ได้ตั้งวงกบไว้เลยอัดตู้ตั้งเนี่ยมาแล้วบ่คือเห็นในคลิปตั้งไอ้
เอาเปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่ตัวหน้าบ้านของน้องบุญถกโอ้โหเกือบล้มพี่น้องเอ้ยเนาะ โต เอากราบทักทายสบายดีเด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ย กำลังสิเดินทางไปเซโปนเนาะพี่น้องเนาะที่ ไปหาทางน้องสายฟ้าซะก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องพอดีมื้อนี้ทางพระอาจารย์เพิ่นข้ามมาฝั่งลาวพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยเว้าเมื่อวานนี้เนาะ เว้าถึงทางพระอาจารย์เมื่อวานนี้ตื่นมามื้อนี้ <laughs> เพิ่นข้ามมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็จะได้ขึ้นไปทางเซโปนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะขึ้นไปรอบนี้ก็คือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศดูทางเซโปนพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเดี๋ยวเราเข้าหาทางน้องสายฟ้าก่อนเพราะว่าทาง พอดีทางพระอาจารย์เพิ่นยังบ่แซน ขึ้นมาฮอดก่อนเนาะก็ได้เพิ่นตามหลังขึ้นมาก็ได้แวะหาน้องๆ สายฟ้าซะก่อนเนาะ
มากับทีมงานพี่น้องเอ้ยเข้าไปบัดเดียวเลยนะ
โดย
พร้อมกันเลยแหละเนาะ ทักทายสบายดีสวัสดีพี่น้องเนาะตอนนี้
ป้าโธ่ รถบานิวเพิ่นใส่โค้งใหม่บ่บัดนี้เนาะ
โอ้ไว้ได้เฮ้ย
อ๋อผมได้วงกบมาใหม่อีกเนาะ
หยุดไว้บ่ มาแล้วเนาะ
บ่ได้หยุดไว้
พากันไปทางใดเด้เนาะมื้อนี้เนาะ
สบายดีว่าสิขึ้นไปเซโปน
โอ้สิช่วยจนเซโปนผู้บ่
โดยก็เลยแวะหาน้องเพิ่นก่อนคราวหนึง
หยุดไว้
คุยทางพระอาจารย์มาก็เลยเพิ่นชวนขึ้นไปเซโปน
นะฮะ
สบายดีเด้อ โดย
สบายดี
<laughs> น้องสายฟ้า <laughs> เออ
ไปบ่นิ้วมาผู้เดียว
มาแรง
กินหมูกระทะอีกแล้ว ป้าโทอยากนำเด้เฮ็ดจังได๋
คืนนี้ยังบ่อิ่มบ่เมื่อคืนนี้
คืนนี้กินเมื่อคืนนี้วันนี้เราเมื่อก่อน
บ่นิ้วเมื่อก่อนใช้ชื่อใหม่กินมื้อนี้
เอานิ้ว
บ่นิ้วคือเก่า
เอานิ้วเราเรียก
วันนี้ก็ใจดีเนาะเรียกกันหมูกระทะเนาะ
บ่นิ้วเลี้ยง
<laughs> อยากนำอยู่คัน อะไร
จัดไปก่อนเนาะ
แม่นแล้วนะพระอาจารย์
อาจารย์
แม่นๆ มื้อไปยังไป หาเดือว่าจั่งใด
เพิ่นสิลงมาบ่
ลงบ่
ท่านก็ให้เพิ่นเดินทางก่อน
เออ เดินทางก่อน เดินก่อนก็ได้เนาะ
ไปทางใดเซโปน
พอสิขึ้นไปอัน เซนานอง สิไปเซนานอง แล้วก็กับอัน กับบ้านตะนาง
อยู่นำบ่ ได้นะ ไปใช้
คนเขาช่วยหมู่
คนเขาช่วยหมู่
<laughs>
เบิ่งดูพุงสิแตกแล้วจัก เบิ่ง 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 เบิ่งนี่ อ๋อ อัน
อ๋อ ก่อนมุม เออ
เออ เนม เนม
มื้อแลงนี่ มื้อแลงนี่กินหมูกระทะอีก มื้อแลงนี่เนาะ เสียดายเด้พี่น้อง บ่ได้แวะกินนำเนาะ
ใส่แล้วบ่นี่นะ มันจะละ ใส่นี่แล้วบ่ ใส่แล้ว
เป็นหนี้ไผเอ่ย
มื้อคืนนี่ก็ใช่แล้ว
ใส่แล้วบ่
ใส่หนี้อันอาบน้ำหรือบ่
ใช่แล้ว
เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ บ่าวสิถามมันยังเฮ็ดผมนี่ คือกูดๆ ให้ใหม่อีกเว้นบ่นี่ ฮะ
ทางพ่อช่างเพิ่นก็กำลังก่อพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังก่อคั่นห้อง
กิน เรียกนะเจ้ามีหยังแถวละ
คักๆๆ พี่น้อง ทางช่างเพิ่นก็กำลังเริ่มก่อเนาะ
มาได้
มาไวไปไวได้ช่างเอ้ย มื้อนี้บ่ได้อยู่นำโดนเด้อ มาไวไปไวได้มื้อนี้ว่าบ่ได้อยู่นำโดนว่ะ <laughs> โดย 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 พอดีพาเอาแน่พี่น้องทางเฮาก็ได้
ไปไว้อย่างเงี้ย บ่ได้ตั้งปกไว้ มาแล้วบ่ เห็นในคลิป มาเลยพี่น้อง
ไป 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 เฮาเดินทางไป ไปเลยไป
ยังไปเลย ไปแล้วก่อน ไปไวมาไวแท้
<laughs> เดี๋ยวมื้อใหม่ก่อนเนาะ เพราะว่าพอดีพา พอดีรถพระอาจารย์กันเลยไปเลยกินนี่พี่น้องเอ้ย ไปหาน้องเพิ่นคราวหนึ่งเนาะ โดย โดย บ่นอนพุ่นคืนหนึ่ง พุ่นแหละ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเล่นนำน้องเพิ่นใหม่ <laughs> เนาะ ไปๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ซื้อนี่บ่มาให้เพิ่นน่ะ ซื้อวงกบมาให้เพิ่นบ่ บ่นิว อ๋อ เพิ่นเอาโค้งอันนั้นใส่พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาจะเดินทางก่อนบัดนี้ พ้อกันพอดีหอมปากหอมคอเนาะ <laughs> ไปหาเพิ่นซะก่อนคราวหนึ่ง ไป ຝົນຕົກກີ້ນີ້ກະເນາະ ຝົນຕົກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮະ
ເຂົ້າມາໃນເລີຍ
ເອົາໄວ້ໃນເລີຍກໍໄດ້ ຢ່າມັນຕົກອີກໄດ້. ເອົາ ຝົນກໍຕົກພໍຝົນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດີນທາງຕໍ່ບັດນີ້ ພໍດີແວະຫານ້ອງເພິ່ນປະມານຄາວໜຶ່ງເນາະ.
ຖ້າມັນຝົນຕົກອັນນັ້ນເນາະ.
ຮະ?
ມັນຢູ່ຝົນຕົກແດດວ່ະ ນີ້ ໂອ້ ໄປແຫຼະ.
ຕົກພໍດີ ພໍດີຍາກເນາະ ພໍດີຕັດສິນໃຈຍາກເນາະ. ບໍ່
ເນີ້ຍ ວ່າແດດເລີຍ ເພິ່ນບໍ່ທໍ່ໃຫ້ຄັບ.
ຂ້ອຍມີຢູ່ຂ້ອຍອະ.
ມາເດີ ຂ້ອຍກິນກ່ອນ ເຈົ້າຂ້ອຍເອົາຕອນຫຼັງບໍ່?
ໃຫ້ຢືມໃຊ້ນີ້ເດີ
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພໍດີວ່າທາງເຮົາກະກຳລັງຈະເດີນທາງຂຶ້ນໄປເຊໂປນ ເມືອງນອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມື້ນີ້ ມື້ວານນີ້ນະ ບ່າວແສນເວົ້າວ່າພະອາຈານກະຄືຊິບໍ່ໄດ້ມາແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະຈັກແມ່ນຍາມໃດຊີ້ນະ. <laughs> ພໍດີຄືວ່າບັງເອີນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເວົ້າກັບບ່າວຈິດເພິ່ນຢູ່ເມື່ອວານນີ້ວ່າ ໂອ້ ພະອາຈານກະຄືເວົ້າແບບຊີ້ເມື່ອວານນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວົ້າວ່າຂຶ້ນໄປເຊໂປນເມືອງນອງຄັ້ງແລກກະຄືຂຶ້ນໄປນຳພະອາຈານເນາະ ກັບພະອາຈານ. ກະບັດນີ້ກະຄັນຄືວ່າຢາກກາບຢາກຫຍັງເພິ່ນກະຄືຊິໄດ້ໄປເອງ ຂ້າມໄປເອງ ເພາະວ່າເພິ່ນກະວຽກຫຼາຍງານຫຼາຍຊີ້ນະ. ບັດພໍຕອນແລງມາໂລດເພິ່ນໂທມາວ່າຊິມາວ່າຊັ້ນນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs> ບັງເອີນ ບັງເອີນ ບັງເອີນແຮງນີ້. ຮະ? ເວົ້າໄອ້ນີ້ເວົ້າວ່າຊີ້ນີ້ໄດ້ເມື່ອວານນີ້ ບໍ່ວຽດ. ເອົາ ຖ່າຍຄລິບເມື່ອວານນີ້ນະ ເວົ້າວ່າຂຶ້ນໄປເຊໂປນເມືອງນອງຄັ້ງແລກນະ ຄືຂຶ້ນໄປກັບພະອາຈານ.
ແມ່ນ.
ບາດນີ້ກໍຄືຊິ ເພິ່ນຄືຊິບໍ່ໄດ້ມາງ່າຍແຫຼະ ເພິ່ນກໍຄາວຽກຄາງານເພິ່ນວ່ານະ. ຄັນຄືວ່າເຮົາຢາກກາບກໍຕ້ອງໄດ້ຂ້າມໄປຫາເພິ່ນເອງ. ບາດນີ້ອະ ບັດວ່າໄປຮອດເຮືອນນ້ອງລິນດາ ເຫັນພະອາຈານໂທມາວ່າ ມື້ອື່ນຊິຂ້າມມາເດີວ່າຊັ້ນ. ເອົ້າ
ເອົ້າ ດີ
<laughs> ກໍເລີຍວ່າເອົາແຫຼະ ພະອາຈານບໍ່ໄດ້ຍິນບໍ່ເນາະບາດນີ້ວ່ານະ ຫຼືວ່າເພິ່ນເບິ່ງຄລິບບໍ່ວ່ານະ ກໍອັນນີ້ບໍ່ຮູ້ເລີຍໄດ໋ໂຕນີ້ນະ.
ວ່າບັງເອີນບໍ່ເນາະຕິ.
ຄືວ່າ <laughs> ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍຖືວ່າດີໃຈເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະວ່າເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ພົບພໍ້ທາງພະອາຈານແຕ່ດົນແລ້ວເນາະ ຕັ້ງແຕ່ລ່າສຸດນີ້ກະແມ່ນມື້ໃດເນາະ ຈື່ບໍ່ໄດ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ໃດວະ ຈົນຈື່ບໍ່ໄດ້ແຫຼະເນາະ. ວັນເກີດນ້ອງເຕ້ຍບໍ່ ຫຼືວ່າບໍ່ແມ່ນບໍ່ ມີໃຜຈື່ໄດ້ແດ່?
ລ່າສຸດກ່ອນຊິອັນນ່າເຂົ້າພັນສາ ລ່າສຸດແມ່ນແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ
ແມ່ນ ແມ່ນແລ້ວ.
ບອກເດ້ ອອກພັນສາພຸ້ນເດີ ຈັ່ງພໍ້ກັນເຮົາ.
<laughs>
ກໍບໍ່ໄດ້
3 ເດືອນ
ບໍ່ເລີຍ.
ເອົາ ແລ້ວກໍແລ້ວແຕ່ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ພົບພໍ້ທາງພະອາຈານແລ້ວເນາະ ກະຊິໄປ ແຈກເຄື່ອງນຳແດ່ຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເປັນມາມຸງມາມ່າ ປາກະປ໋ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງພະອາຈານເພິ່ນໄດ້ຊື້ໄວ້ແລ້ວເນາະ ມາມ່າ 50 ແກັດ ແລ້ວກະປາກະປ໋ອງ 50 ແພັກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ 50 ແພັກນີ້ກໍຕົກຢູ່ຈັກກະປ໋ອງ 100 ພຸ້ນເດ້ເນາະ.
ພຸ້ນແຫຼະ.
ເຮີ້ຍ ແມ່ນບໍ່?
ປາກະປ໋ອງບໍ່?
ຈັກ
ເອົາ ມີ
ແພັກໜຶ່ງມີຈັກປ໋ອງລະ?
12 ບໍ່?
ແພັກໜຶ່ງມີຢູ່ 10
10.
ໂອ້ ຫຼາຍປ໋ອງເດ້ເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປແຈກຢູ່ບ້ານຕານາງ ຄືຢູ່ໝູ່ບ້ານຕານາງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະຊິເຂົ້າໄປສອງໝູ່ບ້ານເດ້ ບ້ານເຊລະນອງພ້ອມແດ່. ເພິ່ນກະມາທຸລະ ຫຼືວ່າມາ